หัวใจบังขลามแน่นอน
โอ้ย
และในตอนนี้
ตอนไหนสาว
ตอนนี้ล่ะยัง
โอ้ย
อุ้ย
กูกะว่าอยู่
ขอเทศขอเทศ
โอ้ย
สูงแต่ว่า
โอ้ขอโทษและในตอนนี้
ตกสักกะงอนก็ตัว
และในตอนนี้และในหัวใจอีแก้วหูแล้วว่าเพิ่นเป็นไผแต่ว่าในหัวใจสิคิดหาเด้อทางแก้ว
มันเป็นคนอีหลีบ่
แก้วสิลองและเสแส
คนอย่างมันคือมาแถว
คนมาเอาหัวแข็งบ่ยอมอ่อนต้องรับปากสะก่อนเด้
ฮะ มึงรับปากอีหยังอีกฮะ
เอาต้องรับปากสะก่อนตามคำแก้วที่เว้าสิเอาให้บ่ส่งคืนบ่ตกลงสิทิมว่าลงใส่ปืนเงียบยา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยกล้าเฮ็ดอีหลีบ่ฮะ
ที่ขาดเนาะ
มันเสือลอง
โอ้ยเนาะ
ว่าเป็นหยังอย่าย้ำใจนางแก้ว
โอ้ย
เอาเอิง
เออ
อยากได้บ่ขึ้นตรงไหนคำมั่นสัญญาเราปากกับแก้วกันได้บ่ล่ะ
ได้ ภาษาละปากซื่อๆมันจะอย่างอีหยัง
อีหลีบ่
เขาเป็นถึงกษัตริย์ตัดและบ่ขึ้นคำแน่นอน
อีหลีบ่พ่อ
เจ้าอยากได้หยัง
ฮะ
ต้องการหยังบอกเข้ามาเลยหาให้ได้สุอย่าง
อ่ะ อ่ะฮ่าฮ่าอีหลีเป็นบ่
<laughs> เอาอีหลีแล้วเนาะ
อันอันขึ้นจังสี่ดอกอันแก้วอยากจะให้พระองค์นี้ให้แก้วไปเป็นพระมเหสีในเวียงในวังนำ
ยังไง
อุ้ย
ได้บ่พี่คะ
อ้าว ว้าว กูหาเรื่องตายมันบอกว่าบ่รู้จักนี่ฮะ
จัดการพระองค์
โบจักสั่งจักสอนลูกเจ้าของนี่ก็ได้
พระองค์สอนอยู่แต่ว่ามันเป็นเองแหม่
โอ้ อีนางข้างบ้าน
จ้า
ว่าแบบนี้เนี่ย
ว่าแบบนี้แล้ว
มึงเสียกับกูบ่ฮะฮะ
ฮะยังเอาวะติเออเอามันแล้ว
โอ้ย
มันคนละเอามันคนละเอา
พ่อป่า
โอ้ว้าว
อุ้ย
โอ้ยเนาะ
ดีใจเบิดนึกว่าเอานั่นเนาะ
โซ่ร้อยอีหลีนะมึงนี่เนาะ หัดเจียมเนื้อเจียมตัวสบาง หัดตักน้ำใส่กะโหลก
เออ
ชะงอกดูเขามึงบ้าง
โอ้ย อย่าให้ตักพอ
โอ้ย เป็นยังไง
ตักยังไหนกะร้อนเจ้าของยังนั่น
โอ้ยนั่นแหละมันผู้ให้ไร
เฮ้ย มันบ่ได้พ้นหนาหนาวอยู่ผู้ใดเสียงไก่น้ำมีแต่คนสกปรกอะไรมาอาบน้ำ
โอ้ย
อีนี่มาอาบมาประมาณสี่เดือนแล้ว
โอ้ย
สมมันกุย
โอ้ยกลัวมันแห้งเนาะ ว่านั่นว่านี่
เอานั่นเอานี่
สอนความดีครับมันบ่ฮะ ว่าแบบนี้เนี่ย
ว่าแบบนี้
มึงบ่ยัน
มึงพยานบอก
ขอมึงขาดออกจากหัวมึงบ่ฮะฮะ
เออ ตายแท้มึง
ไม่ก็สูนหรอบ่
โอ๊ย คำก็สี่ สองคำก็สี่นะ
โอ้ย
เดี๋ยวสี่คืนแล้วเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย ลองมองที่ล่ะระวังคออีแก้วขาดก็มาพงขาดอะไรมันจะขาดก้อนกันสี่สี่หกศูนย์
โอ้ยเดี๋ยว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 
โอ้ย เดี๋ยว
บอกกันก่อน
พระโอรส
เออ
พระโอรสเป่าบ่เป็นเด้อ พี่น้องที่ยภูมิเนี่ย
โอ้ย
ว่ามัน มักย่องพระองค์
ผู้ใหญ่บ้านบ่
เอ
ย่องเอาสันบ่
อย่องเอา
โอ้ยเนาะ
อันสาวคนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ยังอีกวันนี่ผู้ใดปล่อย
ตำรวจมาแต่ใส่อีกวะเนี่ย
พอพอ
ยืมไม่มาจังหวัดเนี่ย
วัดตรวจวัดตรวจความปลอดภัย
ปลอดภัยหยามันคนละฉาก
ผู้ใดเป็นหยังสัว
มึงออกมาเนี่ยมันบ่ปลอดภัยอยู่เดี๋ยวนี้
ด้วยฉากไหนเงา
แม่แม่
มันฉาก
แม่ตำรวจอยู่นี่โอ้
โอ้ ย
ยมาแล้วโอ้ย
เขาใส่ยางต้องมาใส่บายยาง
สพ่อได้ละนี่ฮะ
ผู้ใดเอาเขียนตะปาดไม่ให้ตำรวจตำรวจก็เป็นตาย่านก็ดีนะท้อเห็นบ้างก็ได้
สพจตุรัสมีจังสี่อยู่ติ
เออไปตรวจงานบางเนี่ยเขาเตะเทียเดี๋ยวลงนั่นน่ะสู่เขาได้เพราะนั่น
น้ำท่วมหูมันออกมา
ว่านั่นว่านี่ไร
เดี๋ยวเดี๋ยวฮะ
ว่านั่นว่านี่ไร
บอกมวลมวลสาวคนงาม
จี
เออหูจักเบาเนี่ย
นี่ อีผู้ให้
โอ้ยเนาะที่ผู้ให้จังไหนดูนี่
มันก็ผู้ให้อีหลีเนาะ
อดเอาพระองค์มันสิบ่ได้เบ้าไหม
โอ้ยเนาะ
สาวคนงามสาวคนงาม
เบาไหมเบาไหม
ตั้งใจตั้งใจ
อ่ะ สาวคนงาม
จ้า จ้า
โอ้ยกับเกียรติสมบัติสวมปากมันนอน
กับแก่เลี้ยงมันมาสวบดอก
มันเอากิบหนีบขาไปบ่ไกล
เอาละตกลงตามคำที่เจ้าขอก็ได้
อีนี่มาบอก
อยากเป็นเอออยากเป็นพระเมสีแทนวะ
โอ้อยากเป็นอีนี่นะเนาะ
เดือนนี้เดือนหยัง
อันเดือนกุมภาพันธ์
กุมภา
แม่แล้ว
เอาจังสี่
จังใดล่ะ
วันที่สามสิบกุมภาสิมาขอเอาดอก
มันบ่มี
อุ้ย
เอาตัวมันก็ยังมา
โอ้
แม่สามสิบกุมภาพันธ์มาสั่น
เออ
ตกลงไหมคะ
ตกลงกันวะเออ
มา แม่จะได้ผัวแล้วใช่ยอ
ว้าย สงกรานต์นั่นน่ะสงกรานต์
จะได้ผัววันนี้แล้วแม่จะได้ผัวแล้ว
มันบ่ได้หนังสือ
ที่ตรงข้ามสงกรานต์
มันบ่ได้หนังสืออยู่
ปึกเนาะ
เออ
สามสิบกุมภาพันธ์
เออสามสิบกุมภา
เออ โอเคบ่
อามาทหาร
เออ
มูเจ้าได้ยินมาแล้วมันบ้าง
ได้ยินแล้ว
หูจักว่าไผเนี่ย
ไผล่ะบัดเนี่ย
ทำความเคารพพระเสหีเดี๋ยวนี้
โอ้ย
เขาไปเฮ็ดสี โอ้พระไม่เห็นสี
โอ้ยให้มันได้เป็นก่อนเนี่ย
มกรากุมภามีนาเมษามกรากุมภามีนาเม
เศร้าเนี่ยโอ้ยเอาละส่งมาขึ้นมามามันสิขาดก่อน
บ่ได้หอมแก้มแก้วจักบาทหนึ่งก่อน
โอ้ยพอแล้วเนาะ
อันหอมโหลดมันสิบ่ได้เบา
หอมจังไหนเหม็นกุยปะนี่
มัดจำพระองค์มัดจ
อดเอา
บ่เอา
อีหลีมันสิบ่ได้เบาอีหลี
เออ
โอ้ย
เฮ้ย
ำ
อ้าว
หยุดก่อน
เอาคือวางสั่น
เขาไปถึงกษัตริย์ดิ
เออเขาหูอยู่
จะไปหอมแก้มต้นหาคนประชาชีหลายๆสิว่าได
เอา
เอาสิ
มันยังล่ะ
ไปถามอีพ่ออีแม่ด้านหน้าเวทีว่าเพิ่นได้หอมหรือบ่หอม
เออถ้าเบิ่งเด้อผู้ใดสิชนะแม่ ให้พ่อรัดปินลิน
ปิ่นทอง
ปิดทอง
โอ้ให้พ่อรัดปินทองหอมแก้มแก้วขอเสียงดังๆได้จ้า
หลอดยากอยู่ดอก
เอ็ม
หลอดยากเลย
อจะมาเถอะ
ไม่ยังล่ะพระองค์
เอกฉันท์
ผู้ใดอยากให้พระโอรสบินเลื่อนหอมแก้มอีแก้วขอเสียงแน่ ย่ายอันนี้นี่ล่ะว่าสันย่านถ้าเสียงบ่ออกฟอออกแมนออกเออพะนะ
ไม่ยังล่ะ
เบิ่ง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 
ใครอยู่ คำหมากบ่ฝงน้ำ
น้อยๆนี่น้อยๆนี่กระเทยหัวโปกขึ้นมานี่เนาะ
แน่อย่าไปหามา
บอ สนับสนุนอีแก้วเต็มที่หอมเลยว่าสั่นเว้ยอันนี้ลูกอีแก้วนี่นี่
เจ๊ มาหอก็หัวพี่น้องทางชัยภูมินี่
เออ
มักพี่บ้าข้างเนาะ
เออ
โอ้ยข้าเจ้ามาของแปลกตัว เอาหอมต่อ
มันกับแปลกโพดโอ้ย
โอ้ยหอมกันที่หอมพี่ดอกจุดซื้อเนี่ย
แถวหลายครับ
ยังไงล่ะ เอออ้าวหอม
เป็นแบบ
เลขออกมาเอินสาธุเด้อกันกูหอมมึงอีเลขกูถึกเลขได้เด้อมา
เออให้เถอะ
สิออกศูนย์ศูนย์คือเก่าเหรอ
กูหอมมึงวันที่แล้วเลขจังได้จังออกศูนย์ศูนย์อุ้ย
เขียว มันเป็นน้ำมึงนี่แหละ
งวดนี้งวดนี้ออกสี่สี่รับรองมันมีแห้งแทนแน่นอน
โอ้ยหางกับเกียกับจะเสียบตาหึอันนี้บอกไปเลย
โอ้ย ในวัดในว่ายายกูบาปเด้อมา
ไปเราครอบครัวประทับใจ
โอ้ยจะสื่อเนี่ย เออ
โอ้ย ไปเอาว้าวไปเอาว้าวโอ้
โอ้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 
เอาเอาเงินน้ำเลย เอาแล้วเสียวยังก่อนเอาว้าวก่อน
ไปไปไป
เอาเงินก่อน
เอาว้าวก่อน
เออจะเฝ้าต่อ
เอาเงินก่อน
บ่ได้ครบคนเบิ่งมา
เอาเงินก่อน
หุบปาก
เอาเงินก่อนจะเปล่าปะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
ว้าวสิขาดดอก
ไปพุ่น
เอา
เอาเงินก่อนห่วยห่วย
โอ้ยหอดอยู่หอดอยู่
ขอบคุณครับ
ว้าวกับเงินเจียวอันไหนก่อนกันเอา
อย่าเฝ้าให้ว่าอันนี้ก่อนได้เด้อ
ว่ายังล่ะ
อันใดพระองค์
ปั๊บจะก็หูมองแจกเหรอ
หอดบ่นอนอ
ไก่ไก่
หอดบ่ล่ะ คันผู้ใดเศษแบงค์ร้อยก็สิโชคดีเนาะ
ปาด
เพิ่นแตกมาแล้ว
อันเบิดจัตุรัสมีผู้เดียวนี่บ่ครับ
เออนี่ละ
พลเศร้าก็สิได้หลายอยู่เด้เนาะ
กับหัวเต้าเห็นเพื่อนนี่ละ
อันละเบิดขึ้นหัวก็ได้จักเศร้าบาทนี่แหม่
ค่ะ
เออเดี๋ยวเพิ่นกลับมา
อะไรนะ
เดี๋ยวเพิ่นกลับ
แทนได้ลอตเตอรี่ครับผม
โอ้เจ้าขายลอตเตอรี่บ่
โอ้
อันงวดที่หนึ่งออกตัวอะไรก่อน เออเอามาบอกเลยเด้อ
เมื่อ
แปดหนึ่งบ่
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่งซื้อเอาเด้อพี่น้อง
เฮ้ ย
อัน
สุดยอดนี่แหละความลับของคนขายลอตเตอรี่
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะไปเหมาเจ้าดอก
พระองค์ แม่นยังล่ะ
ไปพร้อมเพื่ออย่าง
เหมาตัว นางอยู่นี่เป็นร้อยไหมเอา
เออ
เพราะก็ได้ยี่สิบบาทนึงไหม
อยากอายแล้วเถอะเด้อ
อยากอายแล้วเนี่ยเนาะ
มัดจำไว้ก่อน
เตยล่า
เอาออกมาดีว้าวนี่นะ
เอาว้าวแน่เว้ยเว้ยโอ้ยน้องละสิบ่ได้ว้าว
เอาตัว ได้เงินอะไรอยากลืมอ่ะเป็นยัง
คิด
เฮ้ยถือของแก้มแล้วนะ
เอ้ย
เฮ้ยหอมบ่พง
เสนาบาทเอ้ย
ไม่ยังอีบ่เนี่ย
ทั้งตั้งตีหูวะวันที่สามสิบกุมภาไม่มีอยู่จริง
ขออนุญาตลงคลิปก่อนนะครับเราครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
ขนาดมันปึกเบิ่งหน้ามันโหลด
และตั้งตัวคนนะ